สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ DJI Phantom Thailand Live ค่ะสำหรับวันศุกร์ 13 ของเดือนสิงหาคมค่ะ บางท่านซื้อ DJI MAVIC AIR 2S ไปค่ะ และก็ไม่ทราบว่าการ calibrate gimbal ของกล้องเนี่ยสามารถทำได้โดยวิธีใดหรือมีการแก้ไขปัญหาของเวลาเราถ่ายภาพท้องฟ้านะคะ หรืออุปกรณ์ต่างๆที่เราต้องการโฟกัสหรือมีเป้าหมายในการถ่ายเนี่ยอาจจะเป็นเส้นขอบฟ้าหรือเส้นท้องทะเลค่ะ เขาไม่ตรงแล้วก็มีการเอียงหรือการเฉียงค่ะ หรือบางครั้งที่เป็นเคสหนักๆเลยก็คือไปชนหรือได้รับการกระแทกนั่นเอง เวลาเรามีการกระแทก gimbal ของเขาอาจจะไม่เข้าที่ค่ะ แล้วก็จะมีการเอียงนะคะ gimbal ก็คือส่วนที่เป็นตรงด้านล่างตรงจุดนี้นะคะ ที่อยู่ตรงมือพิมพ์เนี่ยเขาเรียกว่า gimbal หรือว่าเป็นกันสั่น3แกนค่ะ ตัวนี้สามารถ calibrate ได้ แต่การจับแบบพิมพ์นี่ไม่ถูกต้องนะคะ พิมพ์แค่ทำให้ดูเฉยๆว่าเขาสามารถขยับได้ เป็นการสั่น3แกน บนล่างแล้วก็ซ้ายขวา เป็นการสั่นทำให้วิดีโอเวลาเราถ่ายเนี่ยเขามีความนิ่งแล้วก็ smooth นั่นเองค่ะสำหรับตัวนี้หากเกิดปัญหาเส้นขอบฟ้าไม่ตรง หรือมีการกระแทกบางครั้งค่ะ การ calibrate gimbal อาจจะทำให้หายได้ เพราะฉะนั้นเราไปดูวิธีการ calibrate gimbal กันเลยแล้วกันค่ะ เวลาเราจะใช้งานการ calibrate gimbal อย่างแรกเลยที่เราต้องมีก็คือตัวโดรนค่ะ อย่างที่2ก็คือตัวรีโมทคอนโทรลนะคะ แล้วก็ตัวมือถือที่เราจะใช้กับแอปพลิเคชัน แต่ถ้าเกิดเป็นของพิมพ์ตอนนี้เนื่องจากว่าพิมพ์ต้องการต่อเพื่อออกไลฟ์ไปให้ทุกคนได้เห็นทุกท่านได้เห็นก็เลยใช้เป็นตัว DJI Smart Controller ค่ะ จะได้เห็นแอปเมนู เวลาเราจะทำงานค่ะอย่างแรกเลย ก็ใส่แบตเปิดตัวลำเปิดรีโมทให้เรียบร้อย เสียงได้ยินกันทุกคนนะคะ ถ้าเกิดเสียงเบาแจ้งได้นะคะ โอเค พิมพ์เพิ่มเสียงให้ เมื่อเปิดเข้าเรียบร้อยแล้วค่ะ ให้ตัวรัมแล้วก็รีโมทแอปพลิเคชันทั้งหลายเขา reboot กันเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการ Connect กันค่ะ เราจะเข้าไปสู่หน้าแอปพลิเคชันค่ะ เราจะต้องเข้าไปที่ Go Fly นะคะ ในการ calibrate gimbal ค่ะ สังเกตตัว gimbal ตอนนี้เขายังตรงอยู่ เข้าไปที่โลโก้ DJI บังค่ะ จุด 3 จุดมุมขวาบนนะคะ เข้าไปที่ Control ค่ะ เมื่อเข้าไปที่ Control เรียบร้อยแล้ว สไลด์ลงมาค่ะ เลื่อนแถบลงมา จะเห็นเมนู Gimbal Calibration ค่ะ เราสามารถเลือกไปที่เมนูได้เลย เมื่อเรียบร้อยแล้ว มันจะมี 2 อย่างให้เลือกค่ะ เป็น manual หรือ auto ถ้าเป็นมือใหม่แนะนำเลยค่ะว่าเลือก auto ได้เลยค่ะ เมื่อเลือกเรียบร้อยนะคะแอปพลิเคชันเขาจะประมวลผลและตัวกล้องค่ะ นี่เขาจะทำงานในการ calibrate แนะนำว่าอย่าขยับตัวโดรนนะคะ เมื่อ calibrate เรียบร้อยค่ะ ฟังก์ชันเขาก็จะแจ้งเตือนขึ้นมาว่าทำการ calibrate เรียบร้อยแบบนี้ เวลาเราทำวิธีการ calibrate gimbal เนี่ยเตือนนิดนึงค่ะว่าต้องวางตัวโดรนไว้ในที่เรียบนะคะ แล้วก็ไม่ขรุขระ อย่ามี พวกหินหรือว่าก้อนหินอยู่บริเวณใต้กล้องหรือใต้พื้น เนื่องจากว่าสังเกตเมื่อสักครู่กล้องเขาจะทำการ calibrate ตัวเองก็คือจะหันซ้ายขวาบนล่างนิดนึงนะคะ ระวังการกระแทกตัว gimbal หรือตัวกล้องเนี่ยเข้ากับวัตถุหรือสิ่งของเหล่านั้นนั่นเองค่ะ นี่แหละค่ะวิธีการง่ายๆ อย่างแรกเลยก็คือนำตัวโดรนออกมาค่ะ แบตเตอรี่มีพอสมควร ตัวโดรนเชื่อมต่อรีโมทแอปพลิเคชันให้เรียบร้อย แล้วก็อย่าลืมถอดฝาครอบ gimbal เปิดตัวโดรน เปิดรีโมทคอนโทรลเข้าไปที่แอปพลิเคชันนะคะสำหรับ DJI Fly ค่ะ เลือกที่จุด 3 จุดมุมขวาบน และก็เข้าไปที่ตัว Control ค่ะ สไลด์ลงมาที่เมนู Calibrate Gimbal นั่นเองค่ะ และพบกันอีกครั้งในวันศุกร์หน้าสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ